หลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะฟาดกันยับมากๆสำหรับการที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดเอเชียนอินดอร์เกมนะคะก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดรวมถึงข้อสรุปนี่เหมือนจะแบบแผ่วๆปลายๆด้วยนะสำหรับการที่เฮ้ยจะถูกยกเลิกการจัดการการเป็นเจ้าภาพของรายการนี้นะคะแต่ค่ะทุกคนแต่มีข้อสรุปชัดเจนอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าข้อสรุปชัดเจนจะมีอีกกี่ครั้งนะคะแต่นี่เป็นครั้งล่าสุดที่ถูกอัปเดตเมื่อวานนี้เลยก็คือวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะบิ๊กป้อมเลยค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะหักดิบรัฐบาลจัดทำหนังสือถึง โอ ซี เอ ค่ะยืนยันว่าจะจัดเอเชียนอินดอร์เกมเมื่อวานนี้นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ได้ทำหนังสือถึงสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียนะคะหรือว่า โอ ซี เอ เนี่ยยืนยันนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยพร้อมนะพร้อมที่จะจัดกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมหลังจากที่รัฐบาลไทยเนี่ยเรียกได้ว่า มันไม่มีข้อตกลงชัดเจนสักทีนะคะและบิ๊กป้อมเนี่ยก็พร้อมยืนยันจัด สามสิบแปด กีฬาเหมือนเดิมค่ะทุกคนพร้อมพร้อมอะไรจวกไปสิจวกรัฐบาลกีฬานะคะว่าดึงเกมเนี่ยจนทำให้เกมล่าช้าทุกอย่างไม่เรียกประชุมเพื่ออนุมัติการใช้เงินสักทีนะคะคือที่จริงคำพูดมันค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็บางคำอาจจะไม่สามารถพูดได้นะคะคือเมื่อวานเนี่ยนะห้องประชุมการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะรองประธานสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียเนี่ยแล้วก็รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะคะรวมไปถึงประธานคณะกรรมการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยเลขาธิการฝ่ายประสานงานต่างๆผู้แทนสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียต่างๆนะคะก็ได้มาประชุมกันนะคะโดยบางท่านนะนะคะก็ถึงกระทั่งตกใจว่าเฮ้ยเราจะตัดกีฬาว่ายน้ำกรีฑาออกจากอินดอร์เกม จริงเหรอคนที่ตัดกีฬาเนี่ยคนที่พูดว่าจะตัดกีฬาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่แบบ ไม่รู้เรื่องกีฬาจริงๆนะแบบโหมันมีคำพูดเยอะทุกคนเพราะสองกีฬาเนี่ยคือกีฬาบังคับที่มหกรรมไหนก็ต้องจัดขึ้นคนรุ่นนี้ทำลายกีฬาของชาติทั้งหมดทำลายกีฬาไม่เพียงแค่ไทยเท่านั้นแต่ทำลายกีฬาทั้ง สี่สิบห้า ชาติของเอเชียนักกีฬาทุ่มแรงกายฝึกซ้อมเนี่ยแรงกายแรงใจฝึกซ้อมเนี่ยแต่มาตัดกีฬามันไม่ใช่ทางออกในด้านที่บอกว่าตัวเองไม่มีงบประมาณและจะตัดกีฬาออกมันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องมีการฝากถามด้วยนะคะอยากถามว่าเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาทเนี่ยเราหาไม่ได้จริงๆหรอสิทธิประโยชน์ทำไมไม่หากันล่ะเวปล่อยเวลาแบบไร้เปล่าประโยชน์แบบนี้ได้อย่างไรประเทศไทยไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนไม่ใช่การแก้ไขปัญหานะที่จะยกเลิกการจัดกีฬาสิบสี่ชนิดกีฬาที่ได้พูดไปนะว่าเราจะแบบยกเลิกทั้งแบบเอ่อแบดมินตันวอลเลย์บอลกรีฑาทั้งหมดอะสิบสี่ชนิดกีฬาตัดออกหมดเพื่อให้สอดคล้องกับงบประมาณที่จะพอมีการจัดการแข่งขันรายการนี้ให้ได้เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือหารือกันใหม่แล้วนะคะก็ยืนยันนะยืนยันจากปากบิ๊กป้อมนะคะว่าจะจัดรายการนี้แน่ๆโดยตอนนี้ผู้ร่วมประชุมทั้งหมดเนี่ยไม่รออะไรจากทางรัฐบาลแล้วนะคะอยากให้คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ออกมาแบบ action ในการเป็นเจ้าภาพให้มากกว่านี้ทำให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ทำจดหมายด่วนเลยถึงสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียที่แอดบอกนะคะที่จะมีการประชุมในวันที่สิบห้าเนี่ยก็คือประชุมไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะยืนยันว่าไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาเชียลอาร์ตเกมครั้งที่หกในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ตามกำหนดเวลาเดิมและจะยังคงจัด สามสิบแปด ชนิดกีฬาเหมือนเดิมไม่เอากีฬาไหนออกเลยแม้แต่หนึ่งชนิดกีฬาค่ะก็เป็นข่าวแน่นอนแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะให้คำตอบทางสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ด้วยเพราะถ้าไม่จัดรายการนี้ประเทศไทยจะเรียกได้ว่ามันหมดศรัทธาจากประเทศเพื่อนบ้านประเทศในทวีปแล้วล่ะค่ะก็คือฉะกันไปฉะกันมาค่ะแต่ว่าก็น่าจะเป็นข้อสรุปที่แน่ชัดวันที่ สิบเก้า สิงหาก็รอดูกันอีกทีค่ะเรียกได้ว่าสรุปแน่ชัดครั้งล่าสุดแล้วกันสรุปแน่ชัดอัปเดตวันที่ สิบห้า สิงหาก็คือเป็นการสรุปในการยื่นหนังสือบอกสภาโอลิมปิกแล้วนะคะว่าไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพก็รอดู สิบเก้า นี้อีกทีนะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นศึกแห่งแบบ ศึกแบบยังไงอะทุกคนทั้งแบบทั้งโต้วาทีกันเลยนะคือโต้เป็นคำพูดที่ค่อนข้างแบบ จุกๆอยู่นะแอดเชื่อว่าไม่น่าจะจบค่ะหมายถึงว่าการโต้วาทีนะไม่น่าจะจบน่าจะฉากกันไป จนถึงการเปิดกีฬาเลยแหละค่ะจนถึงจบกีฬาแน่นอนค่ะแต่อย่างน้อยก็อัปเดตการยืนยันแล้วว่าจะจัดเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ตัดชนิดกีฬาออกเลยแม้แต่กีฬาเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีการแข่งขันวอลเลย์บอลนั้นนะคะก็จะส่งเหมือนทีมสโมสรไปร่วมแข่งขันนะคะไม่ได้ส่งในนามทีมชาติก็รอดูกันอีกทีรอดูความแน่ชัดตอนนี้รอดูความแน่ชัดก่อนว่า จัดเนี่ยจัดจริงไหมรอดูสิบเก้านะคะอันนี้อัปเดตสิบห้ารอดูสิบเก้าจัดจริงไหมแล้วก็จะไม่ตัดสิบสี่ชนิดกีฬาออกจริงๆใช่ไหมณเวลานี้ก็จริงประมาณแบบ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวนะคะของการจัดมหกรรมกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาเชียลอาร์ตเกมนะคะที่จะเริ่มจัดขึ้น ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะมีหลายชาติที่จะมาเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้นะคะซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพทั้งกรุงเทพและชลบุรีนะคะข่าวล่าสุดนำมาเล่าให้ฟังค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยทุกคนนะคะในการลุยศึกวอลเลย์บอลในลีกอาชีพที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้ด้วยค่ะ